ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมนะครับ เราจัดกันทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับก็สำหรับวันนี้นะตั้งใจจะนำงานวิจัยนะครับที่สำคัญงานหนึ่งมาให้เพื่อนๆนะและตั้งใจว่าในช่วงทุกวันจันทร์เนี่ยนะครับงานวิจัยของเราที่ผ่าน peer review หรือมีการตรวจสอบแล้วนะครับยี่สิบแปดงานวิจัยจะทยอยนำงานวิจัยต่างๆมาอ่านนะครับมาทบทวนด้วยกันนะครับครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงงานวิจัยฉบับที่หนึ่งไปแล้ววันนี้เราจะพูดถึงงานวิจัยฉบับที่สองนะครับที่บอกว่าเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการ การวิจัยมะเร็งผิวหนังนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเอ๊ะงานวิจัยนี้เนี่ย มีความสำคัญยังไงน่าเชื่อถือยังไงนะครับเดี๋ยวขอแชร์สกรีนนะครับ อันแรกเลยนะครับนี่เป็นงานวิจัยนะครับที่ทำขึ้นโดยมหาวิทยาลัยที่ชื่อว่า Louisiana State University หรือ แอล เอส ยู นะครับที่สหรัฐอเมริกาและงานวิจัยนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในงานวิจัยที่สำคัญมากที่ทำให้ บริษัท LifeVantage ได้นำมาผลิตเป็นสินค้านะครับที่ชื่อว่า True Science เป็นชุดสกินแคร์ นะครับที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่เป็นนวัตกรรม เอ็น อาร์ เอฟ ทู นะครับชื่องานวิจัยนะครับถ้าเพื่อนๆเปิดงานวิจัยออกมาเนี่ยนะครับจะพบว่ามันมีชื่องานวิจัยเห็นว่าชื่องานวิจัยนี้ใช้ชื่อคำว่า Protandim นะครับส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราแตกต่างจากบริษัทอื่น เพราะหลายๆบริษัทหรือบริษัทส่วนใหญ่เราจะพบว่าเป็นงานวิจัยที่ มักจะเป็นงานวิจัยส่วนประกอบนะครับที่นำมาประกอบกับตัวผลิตภัณฑ์ของเขานะฮะแต่ตัวสินค้าจริงๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีงานวิจัยตัวสินค้าหรือเอาตัวสินค้าไปทดลองวิจัยว่าได้ผลดีขนาดไหนเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับแต่ Protandim หรือ ผลิตภัณฑ์ของ LifeVantage จะมีงานวิจัยที่ใช้ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปแล้ว มาทดลองนะครับแล้วก็ตรวจสอบว่าได้ผลไหมนะครับในงานวิจัยนี้นะครับจะเห็นว่าเขียนไว้ว่า Protandim นะครับชื่องานวิจัยข้างบนนะ Fundamentally นะครับ New Antioxidant Approach in Chemoprevention Using Mouse Two-Stage Skin Carcinogenesis as a Model นะครับเราจะแปลง่ายๆนะครับในงานวิจัยนี้นะครับผมแปลมาให้เรียบร้อยแล้วเขาบอกว่า Protandim เป็นแนวทางพื้นฐานใหม่ของการต้านอนุมูลอิสระ ในการบำบัดในการทำเคมีบำบัดนะครับโดยใช้รูปแบบการก่อมะเร็งผิวหนังสองขั้นของของหนูทดลองนะครับแปลว่าในงานวิจัยนี้ใช้หนูเป็นตัวทดลองและทำให้หนูเนี่ยมีการก่อเกิดมะเร็งผิวหนังขึ้นนะครับและ ใช้ผลิตภัณฑ์โปรแทนดิมเนี่ยเป็นเหมือนคีโมนะครับคือการรักษานะครับว่ามีประสิทธิภาพในการรักษาเลยนะครับ อันนี้งานวิจัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ ที่จดทะเบียนเป็นอาหารนะครับแต่มีคุณสมบัติที่สามารถที่จะทำให้เกิดการ รักษาโรคได้นะครับอันนี้จากงานวิจัยที่ผมอ้างอิงนะครับมหาวิทยาลัย แอล เอส ยู นะครับในคณะที่เป็น Health Department นะครับก็คือเป็นคณะเกี่ยวกับสุขสุขภาพเนี่ยนะครับ ที่ New Orleans นะครับงานวิจัยนะครับจะมีส่วนประกอบที่เราเรียกว่า abstract นะครับคือบทคัดย่อซึ่งสรุปให้เรารู้ว่าในงานวิจัยนี้เนี่ยเขาพูดถึงอะไรนะครับบรรทัดแรกของงานวิจัยนี้เลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนลองดูนะครับเขาบอกว่า oxidative stress เป็นตัวการสำคัญในการพัฒนามะเร็งนะครับนี่สิ่งที่สำคัญนะครับว่างานวิจัยนี้อยู่ใน PubMed และนะครับ ผ่านการตรวจสอบหรือการฟิลเตอร์เรียบร้อยนะครับว่า งานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยที่ได้รับมาตรฐานแล้วก็ถูกตรวจสอบว่าเป็นจริงนะครับไม่ใช่เป็นงานวิจัยเพียงแค่อยู่ในบริษัทเท่านั้นได้มีการตีพิมพ์และบรรจุอยู่ใน pubmed dot gov ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นประโยคนี้อยู่ใน abstract หรืออยู่ในบทคัดย่อและอยู่ใน PubMed ด้วยแปลว่านี่คือสิ่งที่ยอมรับว่าเป็นความจริงว่า oxidative stress หรือความเครียดที่มาจากออกไซด์ เป็นตัวการสำคัญในการพัฒนามะเร็งนะครับแปลว่ามะเร็งเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นและพัฒนาต่อเนื่องนะครับสิ่งที่ทำให้เกิดการกระตุ้นทำให้เกิดการพัฒนาของเชื้อมะเร็งต่อก็คือ oxidative stress ที่เรารู้จักอยู่แล้ว นะครับและ อนุมูลอิสระเนี่ยเป็นตัวการนะครับที่ทำให้เกิด oxidative stress อนุมูลอิสระมาจากไหนได้บ้างนะครับเขาบอกว่ามาจากสองแหล่งด้วยกันนะครับมาจาก ภายนอกกับมาจากภายในนะครับภายนอกก็อาจจะมาจากสารเคมีต่างๆนะครับที่เรารับเข้าสู่ร่างกายเขาบอกว่า จากอาหารที่เรารับประทานเข้าไป จากอากาศที่เราหายใจนะครับจากน้ำที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยนะครับ นี่คือจากภายนอกส่วนจากภายในนะครับก็จาก การสร้างพลังงานของร่างกายของเราทราบไหมครับว่าทุกครั้งที่เราหายใจเข้าไปอาหารที่เราทานเข้าไปนำไปสู่กระบวนการที่เราเรียกว่า กระบวนการสร้างพลังงานร่างกายของเราก็เป็นการสร้างพลังงาน ให้เซลล์ต่างๆใช้นะครับเมื่อเกิดการสร้างพลังงานจะเกิดของเสียชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าอนุมูลอิสระนะครับในลูกศรที่เราเห็นในภาพนะครับอนุมูลอิสระเนี่ยมีหลายๆตัวนะครับตัวที่มีความรุนแรงมากที่สุดที่เขียนอยู่ในลูกศรสีฟ้าๆนะครับ โอ ทู นะครับ O และมีเลขสองและมีขีดลบเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าซูเปอร์ออกไซด์นอกจากนี้ยังมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับมีหลายๆตัวด้วยกันเขาบอกว่า อนุมูลอิสระเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายและนำมาสู่การทำลายเซลล์ของเรานะครับถ้าเกิดเซลล์ของเราถูกทำลายแล้วร่างกายเราซ่อมนะครับมันจะรีบซ่อมซ่อมแล้วเกิดเป็นพังผืดนะครับหรืออีกส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดการทำลายแล้วไม่สามารถซ่อมแซมได้ก็คือเกิดการกลายพันธุ์ไปเลยเราเรียกว่ามะเร็งนะครับตามในภาพเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ได้เกริ่นนำไปในบรรทัดแรกนะครับบรรทัดต่อไปเดี๋ยวเรามาดูบรรทัดต่อไปนะครับ ที่ไฮไลท์สีเข้มๆไว้นะครับเขาบอกว่าเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระนะครับ แต่ว่าร่างกายของเราเนี่ยสร้างเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระเพื่อยับยั้งนะครับการสร้างเนื้องอกนะครับ โดยการ ทดลองในจานเพาะเชื้อและในร่างกายของมนุษย์แล้วนะครับพบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเพิ่มของเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระนะครับ จะมีศักยภาพนะครับในการป้องกันมะเร็งได้นะแปลว่าถ้าเมื่อไหร่ร่างกายของเราเนี่ยสร้างเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระมันจะไปลด อนุมูลอิสระหรือลด oxidative stress และทำให้เกิดนะครับ ศักยภาพในการป้องกันเพราะฉะนั้นเรามาดูภาพต่อไปนะครับภาพเมื่อสักครู่จะเห็นว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราใช่ไหมครับและหลังจากนั้นแปลว่าร่างกายของเราเนี่ยมีการสร้างเอนไซม์นะครับในภาพจะเห็นว่ามี เอส โอ ดี เกิดขึ้นนะครับ เอส โอ ดี เนี่ยมีความสำคัญมากๆเป็นเอนไซม์ที่ร่างกายเราสร้างขึ้นเพื่อจัดการกับ โอ สอง ที่มีเครื่องหมายลบเนี่ยนะครับหรือว่าซูเปอร์ออกไซด์ เมื่อ เอส โอ ดี ซูเปอร์ออกไซด์จัดการกับ ซูเปอร์ออกไซด์เรียบร้อยจะได้ โอ สอง เอช สอง นะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับซึ่งถือว่ามันก็คืออนุมูลอิสระอีกชนิดหนึ่งนะครับแล้วถ้าเกิดร่างกายเรามี จี พี เอ็กซ์ นะครับหรือกลูตาไทโอนเปอร์ออกซิเดสก็จะเป็นเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระอีกชนิดหนึ่งที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเพื่อจัดการเปลี่ยนไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้เป็นน้ำสองโมเลกุลนะครับแล้วมี ซี เอ ที catalase ซึ่งร่างกายเราสร้างขึ้นมาอีกเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ให้เป็นน้ำสองโมเลกุล แล้วก็ออกซิเจนอีกหนึ่งโมเลกุลนะครับ อีกส่วนหนึ่ง เอ็ม พี โอ ก็เป็นเอนไซม์อีกเหมือนกันนะครับ ที่เปลี่ยนให้เป็นไฮดรอกซิลนะครับ เพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยเราจะพบว่าร่างกายของเรามีกระบวนการสร้างเอนไซม์ที่จะลดนะครับการทำลายของอนุมูลอิสระแปลว่าลดปริมาณของอนุมูลอิสระลงครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยร่างกายเราก็จะก่อเกิดการสร้างเซลล์มะเร็ง หรือการสร้างพังผืดขึ้นมา ทราบไหมครับว่าพังผืดก็คือแผลเป็นที่เกิดในอวัยวะสำคัญสำคัญ แล้วทำให้อวัยวะเหล่านั้นไม่สามารถทำงานได้ เช่น ถ้าเราเกิดพังผืดในปอด แปลว่าปอดของเราเนี่ยจะลดบทบาทในการ เรียกว่าทำงานลดลงนะครับ หรือว่าในหัวใจถ้าเกิดกล้ามเนื้อหัวใจเกิดพังผืดหรือเกิดแผลเป็น แปลว่าเนื้อเยื่อเหล่านั้นเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อไม่ปกติหัวใจเราจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ นี่คือบรรทัดที่สองในงานวิจัยนี้นะครับอ่าบรรทัดต่อไปนะครับเขาบอกว่าในงานวิจัยนี้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์โปรแทนดิมซึ่งผลิตจากสมุนไพรที่ได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวาง แปลว่าสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยมีการใช้อยู่แล้วนะครับ ในทุกๆท้องที่ในโลกนี้นะครับ แล้วก็ได้รับการชี้ชัดว่าสามารถกระตุ้นให้เกิดการทำงานของ เอส โอ ดี Catalase และ นะครับ การสร้าง ลดการสร้างซูเปอร์ออกไซด์และลิพิดเพอร์ออกซิเดชันก็คือลดการสร้างอนุมูลอิสระนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวส่วนประกอบนะครับ สมุนไพรที่อยู่ในโปรแทนดิมเนี่ยถือได้ว่ามีความสามารถในการเพิ่ม เอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระและลดอนุมูลอิสระในร่างกายของคนที่มีสุขภาพดีเนี่ยนะครับ นี่คือตัวผลิตภัณฑ์นะครับที่ชื่อว่าโปรแทนดิม Nerve ทู นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรทัดต่อไปนะครับ ในงานวิจัยนี้นะครับ มีคำถามหรือมีความต้องการชัดเจนนะครับ ที่ต้องการทราบว่าโปรแทนดิมเนี่ยจะสามารถยับยั้งการก่อตัวของเนื้องอก โดยการรับประทานนะครับ โดยการรับประทานเข้าไปได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าถือว่าโปรแทนดิมเนี่ยเป็น จัดอยู่ในกลุ่มของอาหารนะครับ ไม่ได้จดทะเบียนเป็นยานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการทราบว่าอาหารชนิดนี้นะครับ หรืออาหารที่จดทะเบียนชื่อว่าโปรแทนดิมเนี่ยจะไปยับยั้งการก่อตัวของเนื้องอกได้หรือไม่นะครับ นี่คือคำถามที่สำคัญนะ และที่สำคัญเขาบอกว่านี่คือตอนท้ายของงานวิจัยแล้วนะครับ เขาบอกว่าตอนท้ายของงานวิจัยเนี่ยนะพบว่าหนูที่ทานโปรแทนดิมนะครับ ต้องบอกว่าในงานวิจัยนี้เขาใช้หนูทดลองนะครับ โดยการสเปรย์นะครับทำให้หนูทดลองเนี่ยเกิดเป็นมะเร็งผิวหนัง จริงๆแล้วเนี่ย ด้วยการกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังหนูทดลองจะเกิดมะเร็งผิวหนังทุกๆตัวนะครับ หนูที่ทานโปรแทนดิมบวกกับอาหารพื้นฐาน กับหนูที่ทานอาหารพื้นฐานอย่างเดียวนะครับ ตอนท้ายเนี่ยก็มีน้ำหนักเท่ากันเพราะฉะนั้น ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการบ่งชี้ให้เห็นชัดเจนว่าโปรแทนดิมเนี่ยไม่มีอันตรายหรือไม่มีพิษใดๆนะครับหลังจากสามสัปดาห์นะครับสามสัปดาห์ของการวิจัยจะพบว่าการแสดงผลของ เอส โอ ดี และ Catalase ก็คือเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแปลว่า ปริมาณเพิ่มขึ้น รวมทั้งการทำงานของ เอส โอ ดี ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับไม่ใช่ปริมาณอย่างเดียวนะครับทั้งปริมาณและการทำงานเพิ่มขึ้นและที่สำคัญก็คือเนื้อเนื้องอกนะครับหรือเนื้อร้ายที่ผิวหนังและการขยายพื้นที่ของมะเร็งผิวหนังเนี่ยลดลงนะครับในหนูที่ทานโปรแทนดิม โดยพบว่าเนื้องอกที่ผิวหนังเนี่ยลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและการขยายตัวของบริเวณหรือพื้นที่ของมะเร็งผิวหนังเนี่ยลดลง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับหนูที่รับประทานอาหารพื้นฐานอย่างเดียวนะครับนี่ถือว่างานวิจัยนี้นะครับได้รับการตรวจสอบและอยู่ใน PubMed ถือว่าเป็นงานวิจัยที่ มีการอ้างอิงในงานวิจัยอื่นๆได้อย่างถูกต้องนะครับ แปลว่างานวิจัยนี้นะครับไม่มีอะไรผิดเพี้ยนหรือไม่เป็นไปตามงานวิจัยนะครับถือว่าได้รับมาตรฐานอย่างสูงเดี๋ยวเรามาดูภาพนี้ด้วยกันนะครับเขาบอกว่าสีเขียวๆที่เป็นพื้นฐานนะครับร่างกายของเราเนี่ยทุกๆเซลล์นะครับที่เรามีอยู่สามสิบเจ็ดล้านล้านเซลล์ถ้าเราบอกว่านี่คือเซลล์ที่เป็น normal cell นะครับเซลล์ของเราเนี่ยจะเกิดการ เกิดอนุมูลอิสระนะครับซึ่งอาจจะมาหลายๆแหล่งนะครับผมรวมแล้วเนี่ย แหล่งต่างๆอาจจะมาจากทั้งภายนอกภายในแต่ร่างกายของเรามีตัวจัดการกับการ กับอนุมูลอิสระเหล่านั้นนะครับจะเห็นว่าเราเรียกว่า antioxidant inhibitor นะครับเหมือนตาชั่งด้านซ้ายที่เป็นลูกศรสีแดงเนี่ยยังไงร่างกายของเราก็จะมีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นอยู่แล้วไม่สามารถมีสิทธิ์เป็นศูนย์ได้เลยนะครับตราบใดที่เรายังหายใจเรายังอยู่บนพื้นโลกนี้อยู่นะครับแต่สิ่งที่หายไปก็คือตัวการในการลดอนุมูลอิสระนะครับในภาพจะเห็นเขียนในกล่องไว้ด้านขวานะครับที่บอกว่า Catalase Gluta เอส โอ ดี นะครับไล่ลงมาถึงข้างล่างเพราะนั้นถ้าเปรียบเทียบเป็นภาพเนี่ยเขาบอกว่าเกิดความไม่สมดุลขึ้นนะครับตาชั่งก็เอียงเหมือนกันแต่การเอียงของตาชั่งเนี่ยยังเป็นการเอียงแบบทั่วทั่วไปไม่ได้เอียงมากเรามาดูภาพ B ข้างล่างนะครับที่เป็นรูปภาพที่มีสี background เป็นสีชมพูชมพูเนี่ยนะครับ จะเห็นว่านี่คือเชื้อหรือว่าเซลล์มะเร็งนะครับมีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นนะครับแต่ตัวการที่จะไปลดอนุมูลอิสระลดน้อยลงมากๆเพราะฉะนั้นตาชั่งที่เราเห็นนะครับนอกจากจะไม่สมดุลแล้วเนี่ยนะครับปริมาณของอนุมูลอิสระเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ เรียกว่าสภาวะ oxidative stress เนี่ยสูงมากๆเพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่อยู่บนด้านบนที่มัน เหมือนชิงช้าเหมือนเรานั่งชิงช้านะครับ มันไม่สมดุลนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นอันตรายนะครับ เรามาดูต่อนะครับจากภาพนี้เราจะเห็นว่า บรรทัด สุดท้ายหรือย่อหน้าสุดท้ายในบทคัดย่อของงานวิจัยนี้จะบอกว่าการศึกษาทางชีวเคมีและเนื้อเยื่อ นะครับพบว่าโปรแทนดิมเนี่ยยับยั้งความเครียดออกซิเดชันหรือ oxidative stress ที่กระตุ้นให้เกิดเนื้องอก นะครับก็เห็นได้จากการวัดระดับของโปรตีนคาร์บอนิลนะครับซึ่งเขาวัดระดับแล้วเนี่ยพบว่ามันลดความเครียด ออกซิเดชันได้นะครับและการเพิ่มจำนวนนะครับของเซลล์เนี่ยก็ลดลงนะครับที่ผิวหนังก็จะดูเส้นทางนะครับแล้วก็การอักเสบลดลงนะครับเขาจะบอกว่ามีหลักฐานอะไรบ้างนะครับรวมทั้งเนี่ยมีการเหนี่ยวนำนะครับทำให้เกิดสารต้านอนุมูลอิสระหรือเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระที่โปรแทนดิมนะครับสรุปไว้ในตอนท้ายก็บอกว่าโปรแทนดิมอาจจะเป็นแนวทางที่ใช้ได้จริงและมีประสิทธิภาพในการป้องกันมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นงานวิจัยนี้ต้องบอกว่านะครับเป็นงานวิจัยที่ทำขึ้นโดยมหาวิทยาลัยที่ชื่อว่า Louisiana State นะครับวันนี้เนี่ยผมถือโอกาสนำงานวิจัยนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า จริงๆแล้วความน่าเชื่อถือก็คืองานวิจัยนี้ไม่ได้เป็นงานวิจัยของ ส่วนประกอบนะครับแต่เป็นงานวิจัยที่ใช้ผลิตภัณฑ์โปรแทนดิมไปทดลองนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูนิดนึงนะครับในภาพนี้เพื่อนๆเห็นนี่คือ งานวิจัยทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมพยายาม อันนี้ จะให้เพื่อนได้เห็นงานวิจัยฉบับเต็มนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมดูโอเคน่าจะเป็นอันนี้ อ่าอันนี้จะเป็นฉบับเต็มนะครับ เรามาดูนะครับก็บอกฉบับเต็มเนี่ยจำนวนหน้าที่เราเห็นนะครับถ้าเราอ่านงานวิจัยนี้จะมีอยู่แค่แปดหน้านะครับแปดหน้าเนาะเดี๋ยวลองดูต่อนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันขยับหรือเปล่าอ๋อขยับนะครับ โอเคนี่คือตัวงานวิจัยจะเห็นส่วนสำคัญอันนึงนะครับที่เขาเขียนไว้ข้างล่างบอกว่า competing interest นะครับแปลว่างานวิจัยนี้เนี่ยนะครับผู้ทำงานวิจัยนะครับบอกไว้เลยว่า ไม่ได้ทำเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของใครนะครับ แปลว่าเขาเป็นอิสระโดยแท้จริงนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อ LifeVantage นะครับ แต่ทำเพื่องานทางด้านวิจัยจะเห็นว่าเขียนไว้ competing interest นะครับ และงานวิจัยนี้ funding นะครับ ในในงานวิจัยบอก funding ก็คือสนับสนุนโดย Skin Cancer Foundation หรือมูลนิธิ มะเร็งผิวหนังนะครับ ไม่ได้สนับสนุนโดยบริษัท LifeVantage นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าเราโชคดีมากๆเลยที่เราอยู่ในธุรกิจที่เป็นงานวิจัยของบุคคลที่สามซึ่งยืนยันนะครับ ว่าตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลจริงๆ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกอ้างอิงในงานวิจัยนะครับ อื่นๆอีกเยอะมาก อย่างที่บอกว่า เราสามารถ citation ก็คือ นำงานวิจัยนี้เนี่ยไปอ้างอิงในงานวิจัยระดับสูงๆนะครับ เดี๋ยวจะให้เห็นว่าในแต่ละหน้านะครับที่มีอยู่เนี่ยเราสามารถอ่าน ที่มาที่ไป introduction นะครับ ไปไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ รวมทั้งหมดอยู่มีอยู่ แปด หน้าที่ได้รับการตีพิมพ์นะครับ material การใช้แล้วก็วิธีการทำการวิจัยนะครับ มีอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถของานวิจัยนี้ที่ผมได้นะครับ สามารถเอาไปอ้างอิงได้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วในการแนะนำลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องทราบขนาด มากถึงขนาดนี้นะครับ และงานวิจัยนี้ทำขึ้นและตีพิมพ์ในปี สองพันเก้า นะครับ ถือว่าเรียงลำดับแล้วเป็นงานวิจัยฉบับที่สอง เห็นไหมครับว่าส่วนสุดท้ายเนี่ยมีผลลัพธ์นะครับ ที่เขียนว่า result คือ Protandim เนี่ย suppress ก็คือแปลว่าไปลดการก่อตัวนะครับของการเกิดเนื้อเยื่อในเซลล์มะเร็งผิวหนังนะครับ แล้วก็เท่าที่ทราบก็คือว่างานวิจัยนี้นะครับนำไปสู่การนำนะครับส่วนผสมของ Protandim เนิร์ฟ ทู เนี่ยมาอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ชื่อว่า True Science ซึ่งให้ผลดีในเรื่องของการทำให้เซลล์ของเราปกป้องตัวเอง แล้วก็ป้องกันมะเร็งผิวหนังนะครับ ที่อาจจะมาจากการกระตุ้นโดยสารเคมีจากสิ่งแวดล้อมต่างๆนะมีโอกาสมากๆเลยที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะนะครับมีโอกาสเกิดมะเร็งผิวหนังได้นะครับโอเคในในธรรมชาติเนาะสำหรับในวันนี้นะครับก็ขออนุญาตนำเสนอข้อมูลนะครับในเรื่องของงานวิจัยที่สองของ LifeVantage ที่อยู่ใน pubmed dot gov นะครับซึ่งเป็นงานวิจัยที่ ใช้ชื่อว่า Protandim นะครับแนวทางเลือกใหม่ในการลด oxidative stress นะครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในเรื่องของการทำเคมีบำบัดในหนูทดลองนะครับที่ทำให้เกิดเชื้อมะเร็งที่ผิวหนังนะครับโดยใช้รูปแบบที่มหาวิทยาลัยลุยเซียนาสเตทเป็นคนเริ่มต้นนะครับก็ขออนุญาตจบ การบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ